นะลูกอะไรนะ
มะม่วง
มะม่วงแก้วควายปะเนี่ยหรือมะม่วงแรด
ไม่รู้ว่า
ตัวอะไรมันกินนะกระรอก
กระรอก
โอ้โหใหญ่มากเลย
ใหญ่กว่ากระโปรงเบิร์ดอีก
แล้วมะม่วงของใครเด็ดไม่ได้ไง
ได้ เอาไปให้กระรอกที่บ้าน
เออ
ดูดิมะนาวเราตอนนี้กำลังออกเป็นมะนาวเรา
เหรอ มะนาวใครกันแน่เนน
มะนาวเขาก็เหมือนมะนาวเรานี่แหละ
นี่มาดูแถวบ้านแนนนะครับ
อันนี้มันเคยมานั่งไว้สด ตรงกลาง
เนี่ย
มันบ้า
ได้รายได้เขาขายของไงอย่างนั้นแหละ
นั่งหันหลังให้กองฟางเนี่ยแล้วตั้งกล้องลำต่ำหน่อยให้ดูกองฟางเหมือนสูงๆนะ
โอ้โห
ได้เอามาดิ
แนนเด็ดที่นั่นดิแนนต้องเด็ดผมเต็มไม้เต็มมือ
เดี๋ยววิ่งไม่ทันเนี่ย
เอ้าอะไรกินอีกนะ
หลักฐานนี่เต็มเลยขโมยเขาแดกนะ
ไปถือไป ถ้าแล้วกระรอกก็มีแถวเนี้ย
โอ้เยอะแยะ
กระแตหรือกระรอกอะไรแน่
กระรอกทั้งกระแต
โอ้
ชมพู่น่ะ ยังหวานเลยวันนั้นมันเด็ก
เขาไม่อยู่บ้านไงของบ้าน
บ้านนู้นน่ะ หลังขาวน่ะ บ้านนะ
อ๋อนี่ที่อยู่เขาไงเนี่ย
ใช่
โอ้โห เนาะ แบ่งสักงานสองงานเนาะเนี่ย
อยาก มะม่วงสีม่วง ม่วงสีม่วง
เฮ้ยม่วงสีม่วง มันสีเงี้ยเหรอ อ๋อ
มันสีนี้กับสีไหนอ่ะ
อืม
นู่นสุกแล้วนู่นเห็นไหมสีนั้น
อะไรถ้าลวงแบบนั้นสุกแล้ว
โอ้โหมันก็ลวงแล้วก็คือสุกแล้วแหละ ตรงนี้มะม่วงมัน
แบ่งซื้อแบ่งก็ซื้อตรงนี้เนาะซื้อของมาก ไว้ซื้อเยอะสมัย
อันนี้ชื่อมะม่วงหวานตา
อันนี้ก็มาปลูกทิ้งไว้
อันนี้กันหาชาลี ที่อยู่กันหาชาลี
คืออะไรกันหาชาลี
กันหาชาลีแอบอยู่ในใบบัวไง
อ๋อ เขียน เลี้ยงปลาอะไรหางยุง สุดยอดเลยนี่บ้านสวนแบบ
ผูกคออยู่ใน
ฮัลโหล
นู่นนี่เห็นไหมลูกเบลอ
มีทับทิมนี่มา มีทับทิมลูกใหญ่เนี่ย
ยัง
ยังไม่สุก
ถ้าแก่ต้องสีชมพู
เขาปลูกทิ้งไว้แล้วสวยๆดีเนาะ อ๋อเปิดน้ำก็อีก เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นติดแม่น้ำ บ้านสวนเขาเรียกบ้านสวนเนี่ยนะ ปลูกไปเต็มหมด ดี อากาศดีมาก โอ้ไป กระรอกกระแตกิน ถือไปที่นั่นถือไปนั่นน่ะ
นี่รู้จักไอ้นี่เปล่า
อะไร ขนุนนี่
ไม่ใช่
ขนุนเนี่ย
ไม่ใช่เอาให้คิดใหม่ให้คิดใหม่
ลูกขนุนเนี่ย
ต้นขนุนเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
เออว่าลูกอะไรวะเนี่ยเขาปลูกไว้
ที่เขาไปทำเชื่อมกิน
อ๋อ
อะไรวะเขาเรียก ต้องถามต้องไอ้มิ้งกับแม่รู้จักชื่ออยู่ แต่ข้างใน
แล้วแบบไหนเอาไปเชื่อมกินได้อะ
สุกไงต้องสุกไง
อันนี้สุกยังที่ร่วงเนี่ย
ไม่รู้อะดูไม่เป็น
เอาไว้นี่แหละ ทำอะไรไม่ได้
อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
ก็พาสาเก
เออ
อันนี้มาทำคอนเทนต์บ้านหน้าบ้านแนน เก็บไม่เป็น ความทรงจำนะครับผมใน YouTube
ว่าพวกแบงค์ว่าจะมากินนี่เลยนะ
กินอะไร
กินเบียร์
เอามาสิ จัดไป
ไม่รู้มันโทรมาหรือยัง ผมทำงานก็ไม่เสร็จแล้วตอน
ได้เหงื่อเหมือนแนนแฉะหลังเลยน่ะ พอได้อยู่เออพอได้อยู่
ไม่ผมกินโปรตีนไปด้วยไง
เออ
โปรตีนมันขับเหงื่อเหมือนให้เราเหนื่อยเพิ่มไป2 เท่าอ่ะ
อือฮึ
เป็น3 เม็ด ซองละเท่าไหร่ซองละ400
อืม
แพงที่ไหน
ซองละ400โอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้กัน เข้าบ้านละวิ่งออกกำลังกายกันมา